ดีค่ะสำหรับชาวธาตุธาตุลมกุมเมถุนแล้วก็ตุลนะคะ story เรื่องราวความรักระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยที่คุณดิวอยู่ด้วยประจำเดือนสิงหาคมนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะทีนี้มาขอดูในตัวคุณหน่อยตอนนี้ <coughs> ในตัวคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง จมูน และในฝั่งของเขาล่ะ เด็กถือดาบ ความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างที่จะดูแบบคลุมเครือคลุมเครือจมูนคุณเองคุณรู้สึกอ่อนไหวกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมากๆเหมือนบางครั้งเนี่ยในบางทีวางตัวไม่ถูกจะวางยังไง กลัวไปหมดกังวลไปหมด ในตัวของเขาเหมือนคนที่แบบเด็กถือดาบ เด็กถือดาบเหมือนคอยดูท่าที เขาเองเขาก็สงสัยในตัวคุณเหมือนกันนะบางครั้งเขารู้สึกว่าเขายังรู้จักคุณไม่ดีพอ ทีเนี้ยถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณเคยมีปัญหากัน เหมือนเขาเองอะอยากที่จะพูดอยากที่จะคุย เพื่อปรับความเข้าใจกันกับคุณ เหมือนเคลียร์ข้อสงสัยเคลียร์อะไรที่มันไม่เข้าใจกันน่ะที่ค้างคาใจกันเขาเองเขาอยากที่จะเข้าใจกับคุณให้มากยิ่งขึ้นเหมือนยังดูทิศทางอารมณ์ของคุณอยู่ถ้าตอนนี้อารมณ์ของคุณยังเป็น The Moon คือคนที่แบบว่าบางครั้งมีความจิตตก มีมีพลังงานด้านลบอยู่คุณเชื่อในเรื่องของ Soulmate Twin Flame ไหม การรับรู้พลังงานเนี่ย มันมีกันนะมันเลยก็เลยมันก็เลยทำให้เขายังไม่กล้าที่จะเข้ามาพูดเข้า เข้ามากล้าที่จะคุยกับคุณมากนะสักเท่าไหร่อะนะคะ เหมือนตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ย เหมือนอยู่ในช่วงแบบ เป็น เขาชอบคุณนะ อยากที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณแต่เขายังมีข้อสงสัยอะไรในบางอย่างว่าแบบ คุณกับเขาเนี่ยจะมีความเข้ากันได้ไหม เพราะไลฟ์สไตล์หรืออะไรก็แล้วแต่น่าจะมีความ ต่างกันอยู่อะ เหมือนเขาพยายามที่จะหาเหตุผลว่าเอ้ยทำไมถึงชอบคนคนนี้เขาเองเขารู้ตัวนะเขาอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้กับคุณ อดีตที่ผ่านมาหนึ่งถ้วย คุณมีแต่ความรู้สึกดีๆให้กับเขา หนึ่งถ้วย คุณมีแต่ความรู้สึกดีๆให้กับเขาที่ผ่านมาคุณทุ่มเท คุณทำทุกๆอย่างให้กับเขา เพื่อหวังว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปได้ไปดีขึ้นมากกว่าเดิม แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณทำเท่าไหร่มันก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะด้วย คุณกับเขาอาจที่จะมาเจอกันในจังหวะที่เขาอ่ะ ก็มีปัญหาชีวิตอยู่เยอะมากพอสมควร ตัวของเขาเองแต่ก่อนเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาเป็นคนเย็นชาเฉยใส่คุณ แต่พอตอนนี้คุณเลือกที่จะอยู่นิ่งๆเลือกที่จะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างของเขามันได้ขาดหายไป ไพ่สี่ถ้วยนี่ไง คุณเอาพลังงานที่มีทั้งหมดมาทุ่มเทให้กับตัวเอง คุณเอาพลังงานหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยให้กับเขาอะมาพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เหมือนคุณแบบอ่ะก็ยังรักอยู่นะก็ยังห่วงใยอยู่ แต่คุณคุณคิดว่าเหมือนคุณป้องกันรักษาหัวใจของตัวเองไม่ให้เจ็บช้ำไปมากกว่านี้ ที่ผ่านมาเหมือนเคยมีปัญหากันน่ะเนาะ อืมและในตอนนี้เขาเป็นยังไง ราชาถือไม้เท้า มาดเขาก็ยังมีอยู่ ฟอร์มอ่ามาดก็ยังมีอยู่ฟอร์มก็ยังยังมีอยู่ด้วยคนคนนี้สภาวะเขาค่อนข้างที่จะ เป็นผู้นำนะ สภาวะเป็นผู้นำคนคนนี้เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่มีความฝันในการ ประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เป็นคนที่ ทำงานแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยอะแล้วด้วยอีโก้ทางความคิดเขาก็มี ถามว่าคุณทำเป็น เมินเฉยใส่เขา เขาก็ทำเป็นเมินเฉยใส่คุณแต่ทั้งที่ในใจอ่ะเขาอยากที่จะให้คุณแบบ เหมือนแบบเขาจะนั่งอยู่นิ่งๆแค่คุณทักมาเขาก็จะแบบรีบวิ่งแจ้นกลับมาหาคุณแล้วอ่ะ คนคนนี้นะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนชอบควบคุมทุกอย่างให้อยู่ใต้ปกครอง แล้วเขาก็มีความสงสัยว่าทำไมตอนนี้คุณไม่ยอมให้เขาควบคุมสักเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็ แต่เขาอะควบคุม ในตอนนี้เขาควบคุมอารมณ์ได้ดียิ่งกว่า ที่คุณเห็น ถามว่าในใจเขาอยากที่จะพุ่งเข้าหาคุณไหม อยากนะ ราชาถือไม้เท้าเนี่ย ในใจอยากที่จะพุ่งเข้าหาคุณ แต่เพราะว่าเขาเขาควบคุมตัวเองได้ดีกว่า คิดเยอะกว่านะคะ ก็คอยดูเนี่ย เด็กถือดาบคอยดูท่าทีของคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วในความสัมพันธ์ในเดือนสิงหาคมนี้ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง ในเดือน อุ๊ย ในเดือนสิงหาคมนี้ในตัวคุณเป็นไพ่ราชาถือถ้วย คุณนิ่งมากยิ่งขึ้นน่ะ นิ่งกว่าแต่ก่อนมากยิ่งขึ้น นิ่งมากๆ คือคุณควบคุมอารมณ์ทุกอย่างได้ดีมากๆ ส่วนในตัวเขาเนี่ย เขาจะไม่ได้เข้าหาคุณแบบชัดเจนเลยว่าเฮ้ยจีบนะ รักนะ ชอบนะ แต่เป็นจะเป็นการคุยเรื่องอื่นๆที่มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกความรักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ ในตัวคุณเองเนี่ยเหมือนแบบแต่ก่อนฉันทำหมดแล้ว ตอนนี้ฉันขออยู่นิ่งๆ โอเค คุยมาฉันคุยกลับ แต่เหมือนคุณเองก็มีสภาวะทางอารมณ์ที่มันแบบ ควบคุมได้ดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิมอะค่ะ คุณคิดก่อนที่จะพูดอะไรเยอะกว่าเดิม คุณคิดก่อนที่จะทำอะไร เยอะกว่าเดิม แล้วมันทำให้เขาอะยิ่ง เขาเรียกว่าอะไร ยิ่งสงสัยในตัวคุณน่ะ ราชาถือถ้วยอย่างที่ปันบอก คุณเองคุณก็ยังมีความรู้สึก รัก รู้สึกห่วงใย รู้สึกอยากดูแล เอาใจใส่เขาเหมือนเดิมแหละ แต่คุณมีความมั่นคงทางอารมณ์มากยิ่งขึ้น แม้ แม้สถานการณ์ต่างๆมันไม่ได้เอื้อให้คุณนิ่ง แต่คุณก็แบบ ฉันขอนิ่งดีกว่า นะคะ เขามองดูว่าคุณแบบ เหมือนก้าวไปไกลมากกว่าเขา ในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่ แล้วมันตรงเนี้ยมันทำให้เขาอยากดึงกลับ ดึงคุณกลับมาอยู่กับเขา เหมือนโอคุณแบบโอเคเรื่อยๆ สบายๆ คุณจัดการทุกอย่างได้ด้วยด้วยตัวเอง ได้ด้วยตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว คุณคิดแบบนี้ในความคิดของคุณ คุณซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองมากยิ่งขึ้น เหมือนรักตัวเองมากยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมอะค่ะ ถ้าใครไม่เห็นค่าฉัน ฉันก็ไม่เห็นค่าเขาเหมือนกัน อารมณ์ประมาณนี้ และไอ้คนของคุณเนี่ยก็แบบว่า คือเขาอะเป็นคนที่เรื่อยๆ เป็นคนเอื่อยๆ เป็นคนเฉยๆ แต่ปันมองว่าในสิ่งที่เขาจะทำกับคุณในเดือนสิงหาคมเนี้ย เขาอาจที่จะเล่าเรื่องราวในกิจวัตรประจำวันที่มันออกแนวซ้ำๆเดิมๆของเขาอะให้คุณฟังมากยิ่งขึ้น เหมือนแสดงความจริงใจอะจนคุณแบบมันเรื่อยเกินไปหรือเปล่า จนบางครั้งเราเบื่อแล้วเราก็แบบเออเรารู้เลยว่าเวลานี้เขาทำอันนี้อันนี้อันนี้นะคะ ทีเนี้ย ถ้าจะแก้ให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่น่าเบื่อไม่ซ้ำๆจนเกินไปอาจจะต้อง ลองชวนกัน ทำอะไรใหม่ๆที่มันเป็นแบบอ่ะตอนนี้มันโควิดมันเจอกันไม่ได้อะไรไม่ได้ลองคุยกันเรื่องใหม่ๆทำอะไรที่มันแบบเราเองเราก็ต้องหาความสุขใส่ตัวบ้างนะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้มีเรื่องราวมีสตอรี่ไปเล่าไปคุยกับเขาเพราะเขาเองเขาก็อยากที่จะคุยกับคุณแต่เขาเปิดประเด็นน่ะไม่เป็นทีเนี้ยตัวเขาอะ เหมือนเหมือนเขารู้แล้วอะเหมือนเขาอยากที่จะจริงจังกับคุณมากยิ่งขึ้น มองอนาคตที่มีคุณร่วม อยู่ด้วยกับเขามากยิ่งขึ้น นะคะแน่นอนว่าสิ่งที่เขา ตึกตะกอนความคิดได้ตอนนี้ว่า ความรู้สึกรักที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันไม่ใช่ความรักแบบฉาบฉวย แต่เขามองไปถึงจริงจัง นะเขาอาจที่จะเข้าหาคุณแบบในเดือนสิงหาคมในเดือนสิงหาคมเนี้ยอาจที่จะแบบค่อยๆช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณก็แบบว่า เหมือนแบบถ้าเกิดได้คุยกันหรือยังมีสื่อโซเชียลกันเนี่ย ก็แสดงออกมาให้ให้อีกฝ่ายรับรู้บ้างว่าเออคุณไม่ได้มีพลังงานลบในตัวแล้วนะปลูกดอกไม้ทำอาหารปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาอะไรถ่ายรูปที่มันเป็นพลังงานบวกอะไรอย่างเงี้ยไปก็ได้เพื่อที่จะให้เขากล้าเข้ามาหาคุณมากกว่านี้เพราะไม่นั้นเขาไม่กล้านะ อืม เราขอดูแบบลึกความลับลึกๆในใจของของคุณก่อนนะของคุณกับเขาหน่อย ในเดือนสิงหาคมนี้เป็นยังไง The Wheel of Fortune ในฝั่งของเขาล่ะ Temperance นี่ไงไพ่แห่งการที่แบบว่า เขาเองเขาก็กล้ากล้ากลัวๆนะไพ่ Temperance มันเป็นมันเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าเขาอยากที่จะปรับความเข้าใจกับคุณนะแต่เขาก็กล้ากลัวๆเพราะตัวคุณน่ะ The Wheel of Fortune คือคุณ วงล้อแห่งโชคชะตาคือคุณปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามโชคชะตาเลยฉันไม่อยากคาดหวังอะไรอีกแล้วคุณก้าวไปข้างหน้าในชีวิตของตัวเองอ่ะคุณทำคุณโฟกัสคุณดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม นะคะ มันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ยแบบกล้าๆกลัวๆในการเข้าหาคุณอยู่อยู่มากเหมือนกันนะ พอเขาเองเขาก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาได้เคยทำผิดพลาดอะไรต่างๆนานากับคุณไป อยากที่จะหันหน้ามาคุยกัน ตัวคุณเองก็แบบว่าฉันขอก้าวไปข้างหน้าในชีวิตของฉัน คุณเองคุณก็ให้โอกาสเขานะ แต่คุณเหมือนแบบ ไม่หวังและไม่ไม่ไม่รออีกแล้วอะ คุณเหมือนแบบ คิด พยายาม แต่ปันมองว่าอย่าอย่ายึดติดอะไรมากเกินไปนะ เพราะไพ่สี่ดาบมันเกิดขึ้น เหมือนแบบว่าถ้าเรายังยึดติดในเรื่องที่มันเป็นอดีต ที่ไม่เข้าใจกันน่ะ ตัวคุณเองเหมือนจะยังไม่มีความสุขให้เต็มที่ ถ้าคุณอยากก้าวไปข้างหน้าจริงๆแบบไพ่ The Wheel of Fortune คุณจะต้องทิ้งอดีต เรื่องราวลบๆไว้ด้านหลัง คุณถึงจะก้าวไปอย่างมั่นคงและก้าวไปอย่างสง่างาม ถามว่าในใจคุณยังรักยังรอเขาอยู่ไหม ก็ยังรักก็ยังรออยู่ แต่คุณโฟกัสที่ตัวเองมากยิ่งขึ้นมากกว่าเดิม สิบเหรียญยิ่งคุณทำอย่างเงี้ย ยิ่งคุณทำอย่างนี้นะ เขายิ่งกลัว กลัวที่จะสูญเสียคุณไปอ่ะ The High Prince ความรู้สึกจิตวิญญาณเชื่อมต่อถึงกัน คู่รักที่เป็นจิตวิญญาณ คู่รักที่เป็นรักแท้ เจมเพรส ตัวคุณน่ะเห็นคุณค่าในตัวคุณเองมากยิ่งขึ้น และทำให้เขายิ่งเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ การเห็นคุณค่ากันและกันน่ะ ยิ่งคุณเห็นคุณค่าตัวเอง เขาก็ยิ่งเห็นคุณค่าในตัวคุณมากเท่านั้นนะคะ อ่ะ มาดูไพ่พระพิฆเนศอยากที่จะแนะนำอะไรชาวธาตุลมบ้างนะคะ จริงไหมถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นคุณค่าตัวเองแล้วอะ แล้วใครจะเห็นคุณค่าเรา ไพ่ทุกอย่าง คุณเป็นคนที่สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอย่างที่ปันพูดจริงๆด้วย แล้วก็ ปันมองว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นในครั้งนี้มันอยู่ที่ ตัวคุณเลยนะ ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม คุณจะตัดทิ้งเรื่องราวในอดีตได้ไหม เพราะไม่นั้นน่ะ คนเราไม่สามารถที่จะแบกใจช้ำๆหรือความบอบช้ำ ก้าวไปในอนาคตที่มันสดใสได้อะค่ะ จงมองสิ่งสวยงามรอบๆตัว ในบางครั้งนะคะ การขจัดอะไรที่มันเป็นเรื่องลบลบอะ เราสามารถทำได้จากง่ายๆเลย เก็บห้องให้สะอาด หรือแบบอะไรที่มันรกก็เคลียร์ออกไป มันขอบคุณในสิ่งที่ ตัวคุณเองมีอยู่ นี่ไง เพิ่งพูดไป กล้าที่จะรักแล้วก็กล้าที่จะให้อภัย ถ้ามันไม่ใช่ปัญหาโลกแตก ปัญหาโลกแตกคืออะไร ปัญหามีคนอื่น ปัญหามีมือที่สาม อะ ถ้ามันเป็นปัญหาหยุบหยิบที่เขาแบบ เขาก็พยายามประคับประคองเหมือนกัน ที่มันแบบ เฮ้ย ห่างไกลกันแบบเนี้ย มัน เขาก็ทำแบบเท่าที่เขาทำได้แล้ว นะคะ ถ้ามันไม่ใช่ปัญหาโลกแตก ไอ้ ไอ้ตัวเลือกที่มันเป็นช้อยที่แบบจะต้องเลิกกัน ที่จะต้องไม่คุยกัน ที่จะต้องแบบ ฉัน move on แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ตัดมันทิ้งไป นะคะ เพราะตัวเขาเองเขาก็อยากที่จะทำทุกๆอย่างให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้น แต่บางคนถ้าอัศวินถือเหรียญมาเขาไม่ได้ฉลาดในเรื่องของความรัก หรือ เอ่อ ในเรื่องของ ความ ความรู้สึกที่มันเซนซิทีฟสักเท่าไหร่อะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอยู่ที่มุมมอง ถ้าเรามองความรักความสัมพันธ์นี้มันแย่ มันหนัก มันก็เป็นแบบที่คุณคิด นะคะ อืม โอเคนะ เขาอยากเข้าหาคุณ แต่เขาก็กล้ากลัวๆ แล้วเขาก็ ถามว่าในเดือนสิงหาคมนี้เขาเห็นคุณค่าในตัวเอง เอ้ย <coughs> ในตัวคุณน่ะ มากยิ่งขึ้น ยิ่งคุณเห็นคุณค่า ในตัวเองมากเท่าไหร่ เขาจะเริ่มเห็นคุณค่าในการมีกันและกัน เขาจะเริ่มเห็นคุณค่ากับสิ่งต่างๆที่คุณทำให้กับเขา นะคะ เมื่อคุณดึงพลังงานนั้นกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่า กลับมาพัฒนาตัวเอง โอเคนะคะ สำหรับชาวธาตุลมไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย